สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือว่าเพื่อนใหม่นะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า คลิปนี้นะคะแอดก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายนะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ จากรกแมว หรือว่าลูกกอกแมวนะคะ ครั้งแรกนะคะ ในแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ สามสิบ เดือนแปด สองห้าหกสี่นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งค่ะ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ ครั้งแรกนะคะเพื่อนๆที่แอดได้จุดธูปขอพรนะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ จากรกแมวนะคะ รกแมวนี้ได้มานานแล้วนะคะเพื่อนๆจากเราไม่ได้บูชามานะคะ แต่ก่อนบ้านแฟนนะคะ เลี้ยงแมวและทีนี้เขาคลอดลูกนะคะ เขาก็เลยนำมาให้นะคะ เขาคลอดลูกเสร็จเขาก็เอาให้นะเพื่อนๆจ๋าก็เลยลองนำมาขอโชคขอลาภนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ที่มารับชมในคลิปนี้นะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ในงวดนี้นะคะ ขอสามตัวตรงๆนะคะถ้าถูกสามตัวตรงนะคะ ในแนวทางหวยลาวพัฒนางวดนี้นะคะ งวดวันที่ สามสิบ เดือนแปด สองห้าหกสี่นะคะ แอดก็ได้บนปลาทูไว้ให้นะคะ เพื่อนๆจ้าอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปจ้า หรือว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ชอบในตัวเลขนะคะ ก็ลองนำไปเสี่ยงแนวทางอื่นก็ได้นะคะ และแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ คลิปนี้นะคะ แอดขอโชคขอลาภนะคะ ในแนวทาง หวยลาวพัฒนาของวันที่ สามสิบ นะคะ สามสิบ เดือนแปด สองห้าหกสี่ นะคะ ถ้ามาสามตัวตรงนะคะ แอดก็จะ นำปลาทูนะคะ มาแก้บนนะคะ ขอให้ เอฟ ซี เพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะ มีโชคมีลาภในงวดนี้ด้วยเถิด สาธุ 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 เลขธูปปู่อนันตนาคราช แอดก็ได้ลงให้แล้วนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครยังไม่ชมก็ไปให้กำลังใจย้อนหลังได้นะคะ มาสองตัวแล้วค่ะ ศูนย์ห้า ลุ้นตัวสุดท้ายนะคะ ของวดแรกขอให้ถูกสามตัวตรงๆด้วยเถิด แอดก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ย้ำนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ งวดแรกนะคะ เพื่อนๆที่แอด จุดธูปนะคะ ขอโชคลาภจากรกแมวนะคะ หรือว่าลูกกอกแมวนะคะ ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นห้าค่ะ เพื่อนๆจะ ศูนย์ห้าห้าหรือเปล่าคะเพื่อนๆ เหมือนหางเลขห้าเลยค่ะ หรือว่าเลขหก ลุ้นกันค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ รกแมวนะคะ บางคนหาไม่ได้ง่ายๆนะคะ อันนี้คือ บ้านแฟนนะคะเขาเลี้ยงแมวแต่ก่อนค่ะ พอดีเขาคลอดลูกนะคะ แมวคลอดลูกเขาก็ทิ้งรกไว้ให้เลยนะคะ เพื่อนๆจ้า ก็เลยลองนำมา จุดธูปเสี่ยงทายขอพรนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีโชคมีลาภในแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ สามสิบ เดือนแปด สองห้าหกสี่ด้วยเทิน หรือว่าใครชอบก็ลองนำไปเสี่ยงแนวทางอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ น่าจะเป็นห้า น่าจะเป็นห้าค่ะเพื่อนๆจากตัวสุดท้ายนะคะ ศูนย์ห้าห้าค่ะ ตัดเล่นสองตัวนะคะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ แล้วก็ห้าห้านะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ ศูนย์ห้าห้าค่ะ ตัดเล่นนะคะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ห้าห้านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ